พี่น้องพี่น้อง มื้อนี้ ปลาร้าบองเด้อครับเด้อ แก้วปลาร้าบอง โอ้แซ่บอยู่เด้อครับ ใส่สมุนไพรทุกอย่างคือเก่าละ มามามา ผู้ใดสนใจก็ยกมือสายไฟนะครับเด้อเฮ็ดด้วยมือเลยเด้อ หัวกะสิแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ <coughs> โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยมามา ลองลองลองเบิ่ง แซ่บเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้องเบิ่ง ทึ่งหอมทึ่งตะไคร้ใบมะกรูดสมุนไพรคูแนว ผงชูรสจักหน่อยโอ้ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเนี่ย เป็นตากินบ่ครับ คันมักก็ยกมือสายไฟเด้อพี่น้องเอ้ยมามามา ศูนย์แปดเจ็ด ห้าศูนย์สี่หนึ่งสามหกสามอยู่ใกล้ๆนี่ส่งฮอดปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย มามามากินนำกัน แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ ลองซิมเบิ่งลองซิมเบิ่ง มื้อนี้ล่ะมื้อนี้ล่ะอืมบ้านๆเฮา โอ้ยคัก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 บักเขือหน่อยยังหน่อย อืม <laughs> แซ่บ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 เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย มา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 